The Columnist คอลัมน์ที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวในแวดวงเซเลบริตี้ อัปเดตทุกอย่างของบุคคลสำคัญระดับ A-list และติดตามทุกย่างก้าว ทุกข่าวคราว พร้อมทั้งขยายข้อมูลแบบละเอียดยิบของพวกเขาเหล่านี้ และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของนางเอกสาวจากช่องมากสีเชียร์ฑิฆัมพร ที่ถูกจับตามองว่าทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนรัก แล้วจะแตกคอเหมือนกับคู่ซีอย่างโยบีที่เพิ่งยุติคำว่าเพื่อนไปหรือเปล่า The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นสุดฮอตนี้กับ topic ว่าเชียร์ไม่หวั่นทำธุรกิจร่วมการ์ตูน แล้วจะมีปัญหาซ้ำรอยนางแบบรุ่นพี่ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะตอนนี้ดูเหมือนว่าคนที่เป็นเพื่อนรักที่ทำธุรกิจด้วยกัน จะโดนจับตามองเป็นพิเศษ เพราะเพิ่งจะมีกรณีแตกหักสัมพันธ์สะบั้นระหว่างโยยศวดีกับบีน้ำทิพย์จนไม่สามารถกลับมาดีกันได้เหมือนเดิมไปหมาดๆล่าสุดอีกคู่ที่โดนจับตามองเป็นพิเศษก็คงหนีไม่พ้นคู่ของเชียร์ฑิฆัมพรฤทธาอภินันท์กับการ์ตูนอินทิราเกตวรสุนทรที่ลงขันทำธุรกิจร่วมกันแถมแว่วว่าคู่นี้เริ่มมีปัญหาไม่ลงรอยถึงขั้นมีปากมีเสียงกันแล้ว ซึ่งสาวเชียร์ก็ออกมายอมรับว่ามีปัญหากันจริงค่ะ แต่เป็นเพียงแค่การถกเถียงกันในที่ประชุม พอเสร็จก็กอดคอเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ยืนยันไม่มีปัญหาแตกหักแน่นอน พร้อมเจ้าตัวยังขอเคลียร์ข่าวเมาที่ว่าตนไปกุ๊กกิ๊กกับสาวพิมพ์พิมประภาตั้งประภาพรว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอนค่ะ
ตีกันตลอดนะคะ คือจริงๆเป็นสิ่ง แต่ว่าคือจริงๆเป็นสิ่งหนึ่งที่ตั้งแต่ เด็กๆเลยเคยพูดกับตูนมาตั้งนานแล้วว่าเอ้ยแบบคือเคยฝันว่าจะมีธุรกิจด้วยกัน แต่เราต้องไม่ไม่ไม่มีอะไรกันเพราะธุรกิจนะอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็จะยอมอะไรได้ก็ยอมอะไรเงี้ยเออเพื่อนง้ออะไรได้ก็ง้อแต่ว่าพอมีธุรกิจต้องยอมรับนะว่าพอทำด้วยกันมันมันมีเหมือนกันที่จะแบบเอ้ยขัดแย้งกันในความคิด คือส่วนตัวเราเนี่ยไม่มีอะไรหรอกแต่คนภายนอกเนี่ยอาจจะเป็นห่วงว่าเออแบบอ่ะแล้วยังไงแบ่งจัดการอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตรงนี้เชจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูมากกว่าตูน
กุ๊กกิ๊กกับน้องพิมพ์
โธ่ โธ่ขอขอให้เชียร์ได้หลุดพ้นจาก จุดนี้ ในช่วงบั้นปลายชีวิตของวงการบันเทิงด้วยนะคะพอได้แล้วจะไม่แต่งงานก็ตรงนี้แหละเออไม่คือไม่ใช่สงสารตัวเราสงสารน้องด้วย เราสนิทกับใครมันก็ชัดเจนว่าเราก็จะสนิทกับเขาไปตลอดนะฉะนั้นแล้วคือถ้าถ้าจะมีข่าวตรงนี้มันก็คงจะเล่นกันอีกเป็นสิบปีค่ะคือเราเราเอ็นดูนะเราเอ็นดูจริงๆเพราะว่าน้องเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่าฮะแล้วคือแบบเหมือนเราก็รู้สึกว่าเออแบบเป็นเด็กคนหนึ่งที่เราอยากให้เขาเติบโตได้ดีในวงการ
The Columnist ก็ขยายเพิ่มเติมมาค่ะว่าเชียร์และการ์ตูนได้ลงขันทำธุรกิจครีมบำรุงผิวยี่ห้อชาเม่ร่วมกันกว่า สอง ปีแล้ว โดยได้แบ่งหน้าที่กันทำงานโดยสาวตูนนั้นดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์และการจัดการ ส่วนสาวเชียร์นั้นดูแลในเรื่องของการช่วยโปรโมท เห็นอย่างนี้แล้วก็ขอให้ทั้งคู่อย่าได้มีปัญหาเรื่องธุรกิจซ้ำรอยนางแบบรุ่นพี่ก็แล้วกันนะคะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ วันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของนักธุรกิจสาวคนเก่งเจ้าของธุรกิจรีสอร์ทเก๋ๆชื่อเพลาเพลิน ที่วันนี้คุณเอพรทิพย์อัศดาธรขอขยายธุรกิจท่องเที่ยวด้วยการเปิดอุทยานไม้ดอกที่นำเอาพันไม้จากต่างประเทศมาปลูกค่ะ The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่าพรทิพย์อัศดาธรฟุ้งนำดอกไม้เมืองหนาวเข้ามาปลูกในพื้นที่ร้อนได้สำเร็จ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ ถือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาและการฝึกอบรมมากว่า สิบแปด ปีเลยค่ะสำหรับคุณเอพรทิพย์อัศดาธรที่นอกจากเธอจะเป็นผู้ริเริ่มสร้างที่พักเก๋ๆในนามเพลาเพลินบูติกรีสอร์ทแล้ว คุณเอยังมีแนวคิดในการขยายโครงการศูนย์การเรียนรู้เอาใจเด็กๆในพื้นที่และนอกพื้นที่สร้าง adventure camp และด้วยความชอบส่วนตัวที่เจ้าตัวเป็นคนชอบดอกไม้เอามากๆ เธอจึงได้สร้างอุทยานดอกไม้เพลาเพลินขึ้น ในจังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่แรกอีกด้วยค่ะ ซึ่งคุณเอได้แรงบันดาลใจอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรที่มากกว่าในห้องเรียนค่ะ
ทำโครงการปัจจุบันที่ตัวเองทำอยู่เป็นธุรกิจส่วนตัวก็คือทำเรื่อง บูติกรีสอร์ทกับ adventure camp แหละแต่ว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเราเปิด phase ใหม่ก็คือทำเป็นเรื่องของอุทยานไม้ดอกเพลาเพลินซึ่งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดแต่ละโรงเรือน concept ไม้ก็ไม่เหมือนกันเลยเพราะเราเซตจุดของเราไว้คือเราเป็น learning center ฉะนั้น learning center นี่ต้องมีความหลากหลายทางด้านสายพันธุ์แล้วก็มีองค์ประกอบอื่นๆในการที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยนะคะ
คุณเอ๋ยังเล่าให้ฟังอีกด้วยนะคะว่า วัตถุประสงค์ที่เธอต้องการให้อุทยานดอกไม้แห่งนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเด็กๆในพื้นที่ได้เข้ามาศึกษากัน คุณเอ๋จึงเลือกนำพันไม้เมืองหนาวจากต่างประเทศ อาทิทิวลิป ไฮเดรนเยีย มาปลูกบนพื้นที่แห้งแล้งได้สำเร็จ ซึ่งคุณเอ๋ได้บอกว่าเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งที่ลองผิดลองถูกกันมามาก แต่ก็ได้นักวิชาการที่เก่งๆเข้ามาดูแลให้ แถมคุณเอ๋ยังลงมือหาข้อมูลทุกอย่างด้วยตัวเองอีกด้วยล่ะค่ะ
ของเราเองเนี่ยเราทำเซตไว้ก็คือเอ่ออยากจะทำพืชที่ค่อนข้างจะปลูกเลี้ยงยากก็คือนำไม้หัวจากเมืองหนาวเช่นทิวลิป นะคะไฮเดรนเยียไฮเดรนเยียอย่างเงี้ยค่ะเอามาปลูกที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะโดยที่เราปรับสภาพอุณหภูมิโรงเรือนเพื่อที่จะต้อนรับเขาแล้วก็ให้เขาอยู่กับเราได้นานๆนะคะเราหานักวิชาการแล้วก็ คนที่มีความรู้ในเรื่องของพืชอย่างเช่นประเภทพวกพืช ไม้ดอกไม้ไม้หัวเมืองหนาวเนี่ยโดยตรงเข้ามาช่วยรับผิดชอบโครงการและเป็นที่ปรึกษาให้ในปัจจุบันนี้นะคะพอตัดสินใจปุ๊บว่าเราจะทำตรงนี้ก็หาข้อมูลเลยด้วยตัวเองว่า อย่างเช่นเราจะปลูกทิวลิปเนี่ยมันจะมาอยู่ในอุณหภูมิขนาดไหนการลงทุนเนี่ยจะมากน้อยเท่าไหร่
โอ้โห เรียกว่าเป็นผู้ริเริ่มที่มีแนวคิดไม่ซ้ำใครแบบนี้ ใครอยากเห็นดอกไม้สวยๆ พันธุ์แปลกๆ จากต่างประเทศ ก็อย่าลืมไปเยี่ยมชมกันได้ที่อุทยานไม้ดอกเพลาเพลินกันนะคะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive กับการติดตามหัวข้อข่าวสำคัญทุกแวดวงของบุคคลสำคัญระดับ A-list ที่คุณอาจจะยังรู้ไม่หมด จะถูกนำมาขยายและตีแผ่ทุกหัวข้อข่าวของเหล่าเซเลบริตี้ประเด็นฮอตของคนดังในแวดวงบันเทิงมาอัปเดตอย่างเจาะลึกและน่าติดตามมากที่สุดของพวกเขาเหล่านี้และวันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของร็อกเกอร์ขวัญใจชาวไทยทั้งประเทศ อย่างตูนบอดี้สแลมที่รอดตายปาฏิหาริย์จากการโดนฟ้าผ่าขณะถ่ายทำรายการ The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นสุดฮอตนี้กับ topic ว่าตูนบอดี้สแลมเผยนาทีระทึกโดนฟ้าผ่าขณะกางร่มถ่ายรายการ The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะกำลังอยู่ในช่วงเริ่มออกทัวร์คอนเสิร์ตใหญ่ปรากฏการณ์ดัมมาชาติ เต็มรูปแบบทั่วประเทศครั้งแรกของวงร็อกอันดับหนึ่งของประเทศ อย่างวงบอดี้สแลมที่ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีจากแฟนๆที่ไปชมกันอย่างแน่นทำเอาหนุ่มตูนอาทิตย์วราคงมาลัยหรือว่าตูนบอดี้สแลมนักร้องนำถึงกับปลื้มบอกว่าเกินคาดมากๆและทำให้มั่นใจในการทัวร์คอนเสิร์ตอีก ยี่สิบแปด จังหวัดที่เหลือค่ะ
มันยังประทับใจอยู่เลยในสองจังหวัดแรกสองจังหวัดแรกไม่ว่าสุพรรณแล้วก็อยุธยานะครับที่ที่ไปเล่นมาก็เอ่อมัน มันเกินคาดมันตื่นเต้นที่จะรอดูเอ่อเอ่อการตอบรับจากทุกคนตื่นเต้นที่จะรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนเดินทางมาให้กำลังใจแล้วทุกคนมีความสุขกันเรารู้สึกว่าเออนี่แหละมันเป็นสิ่งที่เราทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นที่จะเดินทางอีกต่อไปยี่สิบแปดจังหวัดที่
และนอกจากนี้ยังเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าปาฏิหาริย์จริงๆ เมื่อตูนโดนฟ้าผ่าขณะยืนกางร่มถ่ายทำรายการที่จังหวัดสุพรรณบุรี แต่เจ้าตัวกลับไม่เป็นอะไรเลย ซึ่งตูนก็ได้เผยถึงนาทีระทึกว่าขณะที่กำลังรอถ่ายรายการอยู่ก็เป็นช่วงที่ฝนกำลังตกลงมา ตนก็ได้ยืนกางร่มอยู่กลางลานกว้างบริเวณสถานที่จัดคอนเสิร์ต ปรากฏว่าโดนฟ้าผ่าผ่านร่มที่ถืออยู่ลงมาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว แต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
ถ่ายทำรายการที่นี่หมอชิดนะครับของของพี่ดูสัญญาแล้วก็ยืนกันเตรียมตัวเตรียมตัวที่จะถ่ายแต่ว่าตอนนั้นฝนตก ถ่ายอยู่ข้างๆเวทีปรากฏว่ามี เหมือน เราไม่รู้ว่าฟ้าผ่าหรือฟ้าลงอะไรสักอย่างนะครับลงมาที่ ร่มของผมแล้วก็มันมาเกิดประกายไฟที่นิ้วผมก็เลยทิ้งร่มแล้วผมก็ กระโดดหลบเข้าไปในที่กำบังอะไรเงี้ยผม แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราก็สงสัยว่ามันมันคืออะไรแล้วก็ทำไมเรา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 ยังไม่เป็นอะไรเลยหรืออะไรเงี้ยครับหลังจากที่ เกิดเหตุการณ์วันรุ่งขึ้นผมก็ไปไหว้ พระ วัดมะนาวที่ที่ ที่เราเคารพสักการะอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าได้ไม่นาน ร็อกเกอร์หนุ่มก็ได้โพสต์รูปโชว์พระเครื่องที่ติดตัวอยู่เป็นประจำ พร้อมข้อความว่าพระคุ้มครองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว และทาง The Columnist ก็ขอขยายเพิ่มเติมด้วยค่ะว่า พระเครื่องที่คุ้มครองทำให้หนุ่มตูนแคล้วคลาดจากฟ้าผ่าตามความเชื่อส่วนบุคคลนั้นก็คือ พระมเหสวนเนื้อระฆัง ผสมก้นบาทหลวงพ่อโบย วัดมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ The Columnist คอลัมน์สุด Exclusive ที่รวบรวมทุกข่าว ทุกประเด็นร้อน อัปเดตทุกข้อมูลสำคัญแบบเจาะลึกทุกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในแวดวงเซเลบริตี้และตามติดกระแสข่าวในแวดวงบันเทิงแบบรวดเร็วทันใจที่ทุกคนห้ามพลาด เพราะ The Columnist จะนำเสนอเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนของพวกเขาเหล่านี้ วันนี้ The Columnist ขอหยิบหัวข้อของเซเลบริตี้สาวสวยเจ้าแม่นวัตกรรมแห่งความงาม คุณแบงค์กัลยารัตน์อัครเดชเดชาชัย ที่วันนี้เธอมีประสบการณ์ชวนขนลุกมาเล่าส่งท้ายเทศกาลฮาโลวีนกันด้วยค่ะ The Columnist ขอเปิดอ่านประเด็นที่ฮอตสุดๆอยู่ตอนนี้กับ topic ว่า แบงค์กัลยารัตน์เผยประสบการณ์ลี้ลับส่งท้ายเทศกาลฮาโลวีน The Columnist ขอเปิดอ่านและขยายหัวข้อในคอลัมน์นี้กันเลยนะคะ ถ้าจะเอ่ยชื่อเจ้าแม่แห่งนวัตกรรมความงามอันดับต้นๆของประเทศ ที่หลายคนต่างต้องยกนิ้วให้ คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเซเลบริตี้สาวสวยคนดังอย่างคุณแบงค์กัลยารัตน์อัครเดชเดชาชัย ผู้บริหารแห่ง Imagine Clinic และ Daisy Deva Clinic ที่ตอนนี้คลินิกของเธอนั้นขยายสาขาไปถึง สิบ สาขาทั่วประเทศ คุณแบงค์เล่าให้ฟังว่า ปัจจุบันคนไทยหันมาให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองมากขึ้น จึงทำให้ผลตอบรับของ Imagine Clinic และ Daisy Deva Clinic นั้นดีมากๆเลยล่ะค่ะ และในอนาคตก็มีโครงการจะขยายสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกด้วยล่ะค่ะ
โอเคนะ ตอนนี้คนไทยรักสวยรักงามใส่ใจในสุขภาพมากขึ้นค่ะ ก็ feedback ดี โปรเจกต์จะขยายสาขา ตอนนี้ก็ก็ดูที่อยู่ ถ้าสมมติว่าเจอที่ที่ดีนะคะ แล้วก็ลูกค้ามีความสนใจที่จะไปใช้บริการที่นั่น เราก็จะขยายเพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้รับความสะดวก
ดูเป็นสาวสมัยใหม่แบบนี้ คุณแบงก์ก็มีประสบการณ์เรื่องราวชวนขนหัวลุกที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ให้ทางรายการ The Columnist ฟังเป็นที่แรกอีกด้วยล่ะค่ะ ส่วนประสบการณ์ขนลุกที่เกิดขึ้นกับคุณแบงค์นั้นจะเป็นยังไง เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฮาโลวีนใช่ไหมตอนนี้ประสบการณ์ผีก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวนะ แต่จะเป็นคนเป็นญาติสนิทนะคะ เป็นคุณยายท่านหนึ่ง ก็เหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะแกมาหาเดินขึ้นมาที่บันไดนะคะ ตอนที่เราฝันเราในในฝันของเราแล้วแล้วท่านก็มาบอกว่าท่านท่านเสียชีวิตแล้วให้ดูแลตัวเองให้ดีอะไรเงี้ย ก็ยังงงตื่นขึ้นมาก็เล่าให้ที่บ้านฟังเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเอ้ยคุณยายเสียแล้วเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าห่างกันไปนานไม่ใช่คุณยายแท้ๆนะคะเป็นน้องของคุณตาอีกทีแล้วก็ปรากฏว่าไม่นานประมาณชั่วโมงหนึ่งก็มีคนโทรมาบอกว่าท่านเสียตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่เคยเจออะไรแบบน่ากลัวนะคะแล้วก็กลัวไหมก็กลัวความมืดกลัวสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากกว่าเอ่อกลัวผีไหมก็เวลาดูหนังผีก็แอบปิดตาข้างเดียวเหมือนกันถ้าเป็นคนที่รักรักเราก็ไม่กลัวนะเราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะรู้ว่าเขาเสียชีวิตแล้วเขาไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดคิดว่าไม่กลัว
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องราวที่น่าขนลุกจากคุณแบงค์ที่มาส่งท้ายเทศกาลฮาโลวีนกันเลยนะคะเนี่ย วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ครั้งหน้า The Columnist จะนำ topic ข่าวไหนของใครในแวดวงเซเลบริตี้มาเปิดอ่านให้ฟังห้ามพลาดค่ะ